ช่องเสียบปากกานี้นะครับ กระเป๋าด้านข้างเอวครับ ตัวเนื้อผ้านะครับค่อนข้างหนานะครับใส่สบายไม่ร้อนนะครับระบายอากาศได้ดี นะครับความกระชับนะครับ ค่อนข้างคล่องตัวเลยนะครับ